สบายเลย แข็งแรงพอดีเลย แข็งแรง ครับ แข็งแรงสบายเลย
ครับผม
กราบนิมนต์พ่อท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมประพุทธที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ กราบนิมนต์พ่อแถวหน้านะครับ แล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพรหมจริยคุณ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่อาสน์สงฆ์แถวหน้า เพื่อถวายความเคารพ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระอุดมปรีชาญาณ รองเจ้าคณะภาค 9 เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกนะครับ ท่านคุณอาจารย์ก็เดินทางมาถึงแล้ว ณ วัดพุทธวนาราม
ยังบ่ถึงฤดูกาลเลื่อน
นั่งแล้วก็นั่งโลด ที่พ่อนั่งพี้ก็ให้อันเจ้าคุณเพิ่นนั่งถ่ายกัน ให้เพิ่นนั่งเก้าอี้ ไปไสมาแน่ล่ะนี่ ม่อนดูแลหลวงพ่อดีๆ
ต้อนรับที่รับรองครับ วันนี้พระเดชพระคุณพระสงฆ์สมณศักดิ์ได้ขึ้นนั่ง
ไปไส ไปไสมา
มาบ่เดียวเนี่ย บ้านไป
เออ นึกมาแต่เสีย
บ่บ้านไป
เจ้าคณะภาค 11 เจ้าอาวาสวัดทองนพคุณ พระอารามหลวงเป็นต้นนะครับ เป็นประธานในการเจริญชัยมงคลคาถาในวาระสืบไป
มา นั่งอยู่หัวโต๊ะครับ คลายเครียด หอมดีอะ อาจารย์เจ้าคุณสบายดีนะครับ เป็นไงการกุศลที่โน่น ได้ไปไหมกัน
ไม่ได้ไป
แล้งไหม มันแล้งไหมยันกัน
ที่จะประกอบพิธี
แล้งครับ
ในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสมโภช สมณศักดิ์พระเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์ โดยคณะศิษยานุศิษย์มีคุณพิสารเตชะวิภาคหรือป๋าต้อยเมืองนนท์ ได้นำศิษยานุศิษย์จัดการประกอบพิธี สมโภชสมณศักดิ์ถวายพระเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์ หรือท่านเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโญ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวง ประธานสงฆ์วัดพุทธวนารามหรือวัดป่าวังน้ำเย็น โดยมีได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวัชรเมธี กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 9 เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ได้กรุณามาเป็นประธานในการประกอบพิธีวันนี้ พร้อมด้วยพระเถรานุเถระ ที่ได้เจริญชัยมงคลคาถา มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรธีรคุณ เจ้าคณะภาค 11 เป็นต้น ฝ่ายคฤหัสถ์ในสมาคมแห่งนี้มีนายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัด มหาสารคามเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนผู้เป็นศิษยานุศิษย์มีความเคารพ นับถือในพระเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโญ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว เกล้าขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวัชรเมธี กรรมการมหาเถรสมาคมองค์ประธาน ได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ณ บัดนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ วันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวัชรเมธี รองสมเด็จพระราชาคณะกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 9 และเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร องค์ประธานในพิธีได้ จุดธูปเทียน เครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในส่วนสมโภชสมณศักดิ์ ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทรงพระกรุณา โปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ ให้ท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์เป็นพระราชาคณะ ชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระเป็นลำดับสืบไป ในบัดนี้ จะขออนุญาตพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานได้ อาราธนา เจ้าคณะพระสังฆาธิการ และผู้แทนศิษยานุศิษย์ ทั้งในส่วนราชการและส่วนพุทธศาสนิกชน ได้เข้าถวายเครื่องสักการะต่อพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานดังต่อไปนี้ เข้าถวายสักการะลำดับที่หนึ่ง พระเทพสิทธิ์ พระธรรมวชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม
ยัง
เข้าถวายเครื่องสักการะอาราธนาครับ
ยังไม่เรียกชื่อเก่าเลย ติดปาก
เดชพระคุณพระเจ้าคุณพระธรรมวชราจารย์
ครับ
เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ได้เข้าถวายเครื่องสักการะต่อพระเดชพระคุณผู้เป็นประธาน ท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาชัยพระอารามหลวงประธานสงฆ์วัดพุทธวนารามผู้ได้รับพระราชทาน สัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ พระครูปลัดอาจริยวัฒน์ เจ้าวาดวัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็น ก็ถวายเครื่องสักการะ ขอเจริญพรนายพิบูลเปลวบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์เข้าถวายเครื่องสักการะ และเจริญพรคุณพิสารเตชะพิภาส หรือป๋าต้อยเมืองนนท์อุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ได้เป็นผู้แทนศิษยานุศิษย์ฝ่ายคฤหัสถ์ทั้งปวงได้เข้าถวายเครื่องสักการะ เจริญพร
ต้อยเมืองนนท์
ในโอกาสต่อไปนี้จะได้ อาราธนาท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์ ท่านเจ้าคุณสุริยันโกสปัญโยได้ถวายพัดรองที่ระลึก ในการสมโภชสมณศักดิ์ แด่พระ มหาเถระเถระที่นั่งประจำอยู่โอกาส แถวที่หนึ่งนะครับ ขออาราธนาครับ วันนี้ท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์ท่านเจ้าคุณสุริยันโกสปัญโย แห่งวัดป่าวังน้ำเย็นได้ประเคนถวาย พัดรองที่ระลึกในการสมโภชสมณศักดิ์ แด่พระสงฆ์สมณศักดิ์ที่ จะได้เมตตาเจริญชัยมงคลคาถา
อะไรอะประชุม
ตรวจข้อสอบนี่
อ๋อ ที่ไหนนะเห็นว่า18หรือ19นี่ใช่ไหม
21
ตรวจที่ไหนอะมจรป่ะ
ครับผม
มจรขอนแก่น
อาจารย์จะเป็นละมันพิมพ์
เป็นประชุมทั้งหลายที่นอนด้านข้างนะครับ
ครับผม ที่ปอ หัวเสียบ
ครับนิมนต์ถวายแถวที่สองนะครับ
มันก็มีหูแค่ข้างๆครับแค่ข้างล่าง
ท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์ ท่านเจ้าคุณสุริยันโกสปัญโยได้ถวายพัดรอง แด่พระสงฆ์ สมณศักดิ์ที่จะได้เจริญชัยมงคลคาถาแถวที่สองนะครับ
ใช่ไหม
มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
การยาเวียน
สังฆังสรณังคัจฉามิ
กรรมการยาเวียน
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
มันจิ้ม
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระ มณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมา สีลังวิโส ทะเย
และลำดับต่อไปนี้ ขอเจริญพรนายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านผู้เป็นประธานในพิธี ได้เปิดกรวย กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐณบัดนี้ขอเจริญพร ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่านได้ยืนขึ้นบัดนี้ นายวิบูลย์ แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามท่านผู้เป็นประธานในพิธี จะได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายสักการะถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ซึ่งพระองค์ทรง ดำรงพระองค์เป็น องค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ทรงยอยกอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาและการคณะสงฆ์ ในลำดับนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามจะได้อ่าน สัญญาบัตรซึ่งเป็นพระบรมราชโองการ โปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะณ บัดนี้ขอเจริญพร
พระครูภาวนาชยานุศิษย์วัดมหาชัยจังหวัดมหาสารคาม เป็นพระราชาคณะมีนามว่า พระวชิรญาณสิทธิ์ ขอพระคุณจงรักธุระพุทธศาสนา เป็นภา